สวัสดีค่ะมาอีกแล้ว ครั้งนี้บุกโชว์รูมรถ สาวเผยงูมาจากรถป้ายแดงลั่นตาดีได้ตาร้ายเสียเห็นเลขทะเบียนเต็มๆ เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์ และเป็นกระแสอย่างมากเมื่อมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก บัญชีรายชื่อได้เผยคลิปตกใจโชว์รูมรถ โดยได้ระบุข้อความว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย แฮชแท็กฟอร์ด ฟอร์ดเพชรบูรณ์ หวยหวยงวดนี้งูเขียวเทรนวันนี้ ซึ่งในคลิปจะเห็นว่างูเขียวตัวขนาดกลางๆกำลังเลื้อยอยู่บนรถกระบะคันหนึ่ง ที่จอดในรถโชว์รูมงวด หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด งานนี้เจ้าของคลิปก็ไม่พลาดจะถ่ายเลขทะเบียนมาให้เห็นกันเต็มๆ เหล่าชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก และต่างตีเลขกันเป็นจำนวนมากค่ะ หนึ่งสามแปดสอง รวยๆ ปังๆ อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอบคุณข่าวไทยค่ะ